เอากด
พิมพ์ฟังพี่
อย่าไปหัวอ่อนไอ้ที่นี่มันตอแหล เอ้ยพิมพ์อย่ากดอย่ากดอย่ากดพิมพ์อย่ากดอย่ากด เอออย่ากด
อันนี้ผมกดได้แต่ของคุณตัง
อ๋อ
อุ้ย
สัตว์
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เฮียดีวายมึงอะไรมึงเนี่ย
เปิดมาก็ตอแหลเลยเหรอ
ไม่เอาขอเล่นมั่งเว้ย
กูอีกสักรอบนึง
เฮ้ยแล้วกดผิดเดี๋ยวกูจะกด spacebar อะไรวะเนี่ยกูแจ็คอีกแล้วมั้งเนี่ย เออ
ยำกับหม่อม
จะรู้ไหม
ผมต้อง งัดปุ่มคีย์บอร์ดออกไปเนี่ยผมจะกด spacebar ไม่ไปกด X อีกอะ one queen
พี่ชายซัดเลย
and
เอ็ก
กูซัดให้กูซัดให้
อุ้ย อุ้ย ไล่อะ
โอ้โห
โดนไปดิน้อง
เฮ้ยไม่เอา
King table เฮ้ยคุณตังไปไหนแหละ คิง
ไอ้กุ๊กมันไม่กล้า challenge แล้วมันแค่มันโดนไป
เออ บอกเลยว่าเงือบแห้ง
คิงปลอมไอ้ตังเมื่อกี้คิงปลอมไอ้ตังเมื่อกี้คิงปลอม
อืม
นะไม่เชื่อไม่เชื่อไม่ได้ไม่ได้อันตรายอันตรายพี่แม่งน่ากลัวจัด
อุ้ยวันคิงกี่คนแล้วเนี่ย
ใช่ใช่แล้วใช่แล้ว พิมพ์
มี
เชื่อไม่ได้พิมพ์
คืออะไรอ่ะพี่
มันมีจำกัดมีจำกัดการ์ดป่ะพี่ว่า
เชื่อไม่ได้พิมพ์
คืออะไรพี่
ห้าใบห้าใบพิมพ์มันมีห้าใบมันเกินแล้วอันนี้มันเกินแล้วพิมพ์
มันการ์ดกี่ใบ เดี๋ยว
พี่
พี่โดนเด็กตอแหลเต็มไปหมดนะพี่
ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม เออ
โดนคนละหนึ่งเม็ดกันหมดเลย
ไอพีมันเกินแล้วเปิดมาอย่างนั้น
ไอ้สัตว์เอ้ย พิมพ์จำไว้นะเพื่อนมึงช่วยไม่ได้พวกนี้แหละ ตัดคลิปต่อแล้วไอ้เหี้ย
เอา
เฮ้ย มองอะไรพี่
ไม่
สิงโตไม่ใช่เอดเมื่อกี้อ่ะพิมพ์อ้าวกูคือกูมัวแต่พูดลืมกดเองเลย
เอา
แล้วกูเลือกไปไหนไปวะ
มันมีแค่ห้าใบเฮ้ย อ่ะ
เฮ้ย เอ้ย แปลว่าจะมีบางคนโกหก
วิน
<laughs> มีบางคนโกหก เลยมา
ไอ้เหี้ย
ก็กู
เดมีบางคน
กูโดน
บอกอยู่ว่ากูไปไหนลงไปไม่รู้เมื่อกี้กูจะกด
โกหกอะ
X อ๋อของปลอมของปลอมของปลอม
สัดมาดิสัดมา
ของปลอมของปลอม
สัดมา
ของปลอม
สัดมาดิ
ชี้ทำไมกูไม่นั่งข้างมึงวะไอ้เหี้ย
พี่พูดว่าอย่างวะ
แล้วมึงเป็นควยอะไรอ่ะ
เหี้ยอะไรน้อง
เดี๋ยว
ใจเย็นครับใจเย็นครับทุกคน
เหี้ย มึงโดนกูแน่มึงโดนกูแน่
เฮ้ยทำไม บางครั้งเสียงขาดเสียงขาย
มึง โดนกูแน่
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาดิกุ๊ก
กูไม่กล้าหรอไอ้กูก็นอนแหนเหี้ย
กุ๊กไอ้กุ๊ก
มันเปลี่ยนไปแล้ว
กูเชื่อกู
เนี่ยเห็นปะไอ้กูมันนอนแหน
เฮ้ย กูว่าไอ้เหี้ยตอแหล
<laughs>
กูไอ้เหี้ยตอแหล
ไอ้เหี้ย
ยะถาวุฒาวารา
แจ็ค
อย่าทำ
ปะริปุเรน
อุ้ยโอ้เรียบร้อย
อ้าวนอน เรียบร้อย
โอ้น้องชายกูไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้ววะ
ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย เชิดสัส
อ๋อ น่าจะไปสู่ภพภูมิที่ดีอีกคน
เด็กดา เอ้ย น่า
เอ้ยลูกสมแบงค์ควีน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 
เอ็ก
เหี้ย
ดูคนอื่นไม่ได้เหรอ
เฮ้ยทูควีนอีกแล้วอ่ะ
เชียร์ได้ปะล่ะ
เซฟ
<laughs>
<laughs> เขาเหี้ย
ควีนควีน
เขาเหี้ย
อุ้ย มันเป็นสามใบแรกแม่งโกหก เฮ้ย เฮ้ยหวาดเสียวเหมือนกันนะ
เอ้ย
อยู่กับพี่ชินแม่งเชื่อใจไม่ได้พี่ชินเลยอะไม่น่าเชื่อใจพี่เลย
จริง
ไม่น่าจะใจเฮียอะไร
อ้าวทำไมผมกดไปบาร์ไม่ได้วะ
คนที่โกหกบ่อยคือมึงกู
เออ
ผมทำอะไรผิดผมก็เล่นกับผมอะ
โคตรเหี้ย
ไม่มึงเล่นดีแล้วมึงเล่นดีแล้วหมายถึงอะมึงเล่นดีไงมึงเล่นเก่งอะ
ไม่เก่งไหนผมไม่เคยโกหก
เฮ้ย
อ่าน
พี่
อันนี้นี่ นะ
เอ้ย
ยัดพี่ชินนี่บอกการ์ดละบอกการ์ดว่ามีกี่ใบอ่ะแล้วก็ยัดพี่ชินเลย
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เฮ้ย one eight and another one
พี่ชินทำไมพี่ชินติ่มจังอะ
สาม
ลงทีละใบเอง อืม
กูจะกดมาก็ดึงใบด้วยเมื่อกี้เฮียเอ้ยแม่งติดไป
ติ่มจริงๆว่ะพี่เนี่ย
เฮ้ยขาดเลยเหรอ
เฮีย
อะดีเอากูก็ถือการดไม่ได้เฮ้ยกูดูการดในมือไม่ได้ช่วยด้วย
ไม่เดี๋ยวมันจะถือได้ตอนตัวเองตาตัวเอง
อ๋อขึ้นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
บางทีมันก็บั๊กประธาน
อุ้ย two queen queen three queen โอ้ชิบหายละ and another one
ใคร
สี่ สี่ห้าห้าใบแล้วเด้อ
GG
and another one
จีจี
มาดู
and another one
ประธานจังหวะนี้แหละของจริงล้วนๆแล้วเนี่ย
and another one
แล้วใบสุดท้ายของกูคือโจ๊กเกอร์หมดมือเฮีย
ไม่
โอ้ยเชี่ย
<laughs>
อุ้ยพี่ไม่พี่หมดมือก่อนก็ได้เฮียอยากหมดมือสักวันนะ
เอ้ยเสียหกแล้ว
ไม่กูหมดมือสักตาก็ไม่ได้
เอ้ยเสียหกแล้วซะละ
What the fuck
จบคิงอ่ะ
ขออนุญาตเลยขออนุญาตเลย ขออนุญาตเลย
เฮ้ย
อ้าย
เป็นเม็ดเหรอพี่
เฮ้ย
เฮ้ยห้าแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่
ห้าแล้วนะ
อ่าแล้วพี่
ชิน
เฮ้ยห้าแล้วนะ
พี่ชิน
พี่อ่านะ
เฮ้ยห้า
พี่
เอาดีพีมเอา
แล้วนะ
พี่
ดี
เฮ้ยเอา
เอาดี
เอาดีพีม
แล้วเอาเดี๋ยวพี่แล้วแต่พี่อ่ะมาเอาเลย
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ห้าแล้วนะ
เอาดีเอาด
พี่
เอา
เฮ้ยี เอา
เอาดี
เอา หกเจ็ดแปดแปดใบแล้วมันเกิดมาอีกสามใบวะ
เอ้ยตังจะมั่วไหม
ไอ้เหี้ยเหี้ยน่ากลัวไหนเฮ้ย
เอาดีเอาดี
เออ
<laughs>
ทิ้งหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเห็นลงกันเยอะกูอยากบัฟบ้างอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้กูโดนสองเม็ดตายเลยโอ้
ดวงไม่ดีอ่ะกู
เล่นเล่นน้อยคอยยาวไว้ตรงเนี้ย
ไล่เหรอ
ควีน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 
ไล่ ไลเออร์
ไหลอะไรไหลอะไรกดไปดิ
and another one
เอ็กเลย
กดไปดิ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 ไหล
เดี๋ยวนะ
เอ้ยเหี้ยเกมแม่งโคตรจี้
แอนแอนนาเติมวัด
อ่าแล้วเรียบร้อยนัดที่ห้าได้มาถึงตัวท่านแล้ว
ไปละบ๊ายบายทุกคน
ลาก่อนอุ้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยดวงดีเกิน
ดวงดีจัดเลย
โอ้โหตังแม่งว่าจับกูตานี้อีกไอ้เหี้ยตายดิ
นัดสุดท้ายพี่
ขออนุญาตเลยขออนุญาตเลย โอ้ดวงดีจัดนัดสุด
เฮ้ย
โอ้โห
ท้ายแล้วนัดสุดท้ายแล้วการันตีแล้ว
พี่กดแล้วนะ
หมดมือ easy
งั้นก็ลาแล้วพี่นะ
น้อง น้อง
<laughs> งั้นก็ขออนุญาตเลย
น้องชาย น้องชาย
เอ้ย
เออ
<laughs>
พี่คิดเดี๋ยวไม่ลงการหมดมือเลยวะ
ไม่มันไม่มีแล้ว
งั้นก็ขอลาเลยแล้วกัน
เชื่อใจได้หรือไม่ หมด
เย
บังคับบังคับ้
แม่งหมดมือพอดี คำนวณแล้วในมือมันมี เอ้ย
เรา
อ้า
โอ้ดูคนอื่นที่เขาตายกันเท่าไหร่กูตายสองเม็ดแรก
รีแมทดิรีแมทดิ
ไม่เมื่อกี้คือแบบกูโดนแค่สองเม็ดแรกคือกูตายเลย ไม่ดูคนอื่นดิไอ้เชี่ยกี่เม็ดอ่ะ
หมา
ถึ
ชื่อเกม
งตาคนละเรียกกูด้วยนะ
โคตรชอบเลยเกมตลกตลกอย่างเงี้ยแม่งสนุกจัด
ทูคีสามใบละ
ไปไหนพี่มานี่มา
<laughs> บ๊อบแต่เช้าบ๊อบแต่เช้าขออนุญาตเลยแล้วกัน
อะไรวะเกิดอะไรขึ้น
เออ
กูโดนเหรออ้าวเฮีย ไม่เชื่อใจกูเหรอ่ะกูใครตอบกูวะ
เออกุ๊กไปแหละ <laughs> มาถึงใส่พี่ก่อนเลย
เฮีย กูไอ้เฮียมึงก็เชื่อมั้งเชื่อกูมั้งดิเฮีย แม่งแล้วพอมึงตอบกูกูก็โดนอย่างนี้ตลอดอ่ะต้องให้พีมตอบกูดิ ไอ้ยาจะปวดว่ะ
เฮ้ยสี่แล้วสี่ใบแล้วว่า
มาดิ
น้องใจเย็นนะ มันต้องมีบางคนโกหกอ่ะผมพูดแค่นี้เลย
ห้าใบแล้ว
กูนี่แหละโกหกทำไม
ห้าใบแล้ว
ต้องมีคนโกหกอ่ะ
กูโกหกไปแหละ
ไอ้
ต้องมีคนโกหกอ่ะ
เมื่อกี้
หกใบแล้วไอ้สัส
กูโกหกไป
หกใบแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้กุ๊กไอ้กุ๊กกูไม่ใช่กูไม่ใช่มึงกดไปเลยมึงกดเลยเชื่อกูเชื่อกู
เชื่อพี่น้องรักเชื่อพี่เชื่อพี่ก่อนน้องรักเชื่อพี่ลง
อ่าผมเชื่อพี่เสมอ
ไปไปลูก ก็บอกให้เชื่อพี่น้องรัก
น้องรักไม่เชื่อใจพี่อ่ะเนี่ยอ
ไล่อ่ะ
ไอ้ผม
ย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
น้องรักก็ควรเชื่อใจพี่
อ่าได้ได้ได้ผมเชื่อใจพี่เสมอ
แดงแป๊ดเลยเฮีย
ต่อต่ออยู่เหรอ
ไล่
ไล่
เนี่ยน้องชาย
ลิง
เล็งแต่จะกด X ใส่พี่อ่ะพี่ก็ลงอย่างนี้ดิ
เฮ
อะไรเนี่ยเล่นกันส้องคนไหมเนี่ย
ย
อุ้ย ไม่อยู่กันสองคนเลย
เฮ้ยไอ้เฮียเล่นสองคนไปนะเล่นสองคนไปนะกูน่าจะไปแล้วนะสี่เนี่ย
เรียบร้อยหัว
เออ
ไป
โยก
เรียบร้อย
แล้ ว
กูซัดเลย
เฮ้ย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 
มาดิ
เอาดิเอาดิเอาดิ
ชีวิตกูพร้อมเสี่ยง
เฮ้ย เฮ้ย เธอคงต้องเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง
ฮะ อะไรวะเนี่ย
<chuckles> เฮ้ยมัน
ไอ้ที่นี่โมอ๊อบ
ไปเรื่อยว่ะ
สัตว์เอ้ย อยู่ไหนวะ อะไรอ่ะ เฮ้ย
And another one
อ้อ
เอ้าโอ้นัดแรก
นัดแรกกูไปเลย เอ้ย ไม่ต้องสืบ
<chuckles> ไม่ต้องซื้อ
Another one
And another one
อ๋อกดเลือกดิเออเหี้ย